สองข้อที่หลายคนเริ่มต้นฝึกเล่นเปียโน pop เข้าใจผิดมาโดยตลอด ข้อที่หนึ่งนะครับ หลายคนคิดว่าต้องเรียนโน้ตมาก่อน ต้องรู้โน้ตถึงจะเล่นเพลงแต่ละเพลงได้ ไม่ใช่ความจริงครับ ไม่ใช่ในสิ่งที่คุณคิดครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้โน้ตก็ได้ ถึงจะเล่นเพลงที่เราชอบ เพลงที่เราฟัง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นวัยเด็กมาจนถึงวัยปัจจุบัน เราสามารถเล่นเพลงต่างๆ เหล่านั้นทุกเพลงได้ โดยที่ไม่ต้องเคยเรียนโน้ตมาเลย ผ่านการจดจำทำนองที่เราเคยได้ยิน การฟังเพลงแล้วเราจดจำทำนอง เวลาเราชอบเพลงไหน เราจะจดจำทำนองเพลงเหล่านั้นได้ และทีนี้เราก็จะนำมาเล่นเป็นเพลงได้ แล้วเราจะเล่นเป็นเพลงได้อย่างไร ก็ผ่านการรู้สเกล และการฝึกมือซ้ายรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเบสหรือเรียกว่าการ passing chord ในมือซ้าย การใส่เมโลดี้ต่างๆ ก็จะทำให้เรานำมาใช้กับการเล่นเพลงทุกๆเพลงได้เลย และข้อที่สองที่สำคัญมากก็คือ หลายคนคิดว่าไม่ต้องรู้สเกลก็ได้ ถึงจะเล่นเปียโนแต่ละเพลงได้แบบสบายๆ ข้อนี้เป็นข้อที่ผิดมหันต์เลยนะครับ การที่เราจะเล่นเปียโน การที่เราจะเล่นดนตรี ไม่ว่าจะเป็นแนว pop แนวแจ๊ส แนวบลูหรือแนวต่างๆ ต้องผ่านการเรียนรู้เรื่องสเกล major scale และ minor scale จนคล่องทุกๆสเกลซะก่อน ซึ่งไม่ได้หมายความว่าวันนี้เรารู้หนึ่งสเกล สองสเกลจะเล่นเป็นเพลงไม่ได้นะครับ เล่นได้ เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนคีย์ไปในคีย์ต่างๆ ไม่ได้แค่นั้นเอง วันนี้เราไปเจอเพลงในคีย์ A major เราอาจจะเล่นไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ถนัดในคีย์นี้ เราอาจจะเล่นได้เฉพาะคีย์ C major เพราะฉะนั้นเมื่อเราถนัดคีย์ไหน เราก็จะเล่นได้เฉพาะคีย์นั้น เพราะฉะนั้นพื้นฐานของการเล่นสเกลหรือบันไดเสียงคือพื้นฐานที่สำคัญที่ครูเบิร์ตเคยบอกตลอดว่ามันเป็นกุญแจดอกสำคัญ เราไม่สามารถที่จะข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้ ถ้าเราผ่านเรื่องนี้ไปสุดท้ายเราก็จะไปเจอทางตันครับ เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้สำคัญมาก และอย่าลืมนะครับ คอร์สเรียนของครูเบิร์ตไม่ว่าจะเป็นคอร์สเริ่มต้นสู่มืออาชีพ คอร์สเปียโน intro ห้าร้อย บทเพลง คอร์สเปียโนบรรเลง รวมไปถึงคอร์สเปียโน accom คอร์สคีย์บอร์ดโซโล่ หกร้อยหกสิบหก บทเพลง คอร์สต่างๆ เหล่านี้ล้วนแต่เป็นคอร์สที่ทุกคนสามารถมาเรียนได้ โดยที่ไม่ต้องรู้โน้ตมาก่อน เราสามารถฟังเพลงโดยการฟังทำนอง จดจำทำนอง แล้วครูเบิร์ตมีรูปแบบมือซ้าย การเดินเบสมือซ้าย การเล่นคอร์ดในมือซ้ายรูปแบบต่างๆ ให้ออกมาไพเราะได้ เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องการอ่านโน้ตไม่เป็นเลยครับ และในเรื่องของวิธีการจำสเกล ทุกๆสเกล major และ minor ครูเบิร์ตใส่ไว้ในคอร์สเริ่มต้นสู่มืออาชีพหมดแล้ว วันนี้ถ้าใครสมัครคอร์สเริ่มต้นสู่มืออาชีพครูเบิร์ตจะแถมคอร์สมือใหม่ตั้งไข่เล่นเปียโนให้ด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่ท่านไหนที่อยากเล่นเปียโน pop อยากฝึกเปียโน pop แบบจริงจัง ไม่ว่าท่านจะอายุ สิบ ขวบไปจนถึงอายุ แปดสิบ ปี คอร์สเรียนของครูเบิร์ตสามารถตอบโจทย์ให้ท่านได้ครับ และท่านสามารถเล่นเป็นเพลงได้ในเวลาอันสั้น ท่านไหนสนใจสมัครนะครับ สามารถเข้ามาเรียนด้วยกันได้ สอบถามแอดมิน คลิกที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้แล้วเราไปเจอกันนะครับ ในคอร์สเรียนของครูเบิร์ตนะครับ สวัสดีครับ